เบอร์นี้มีไลน์ไหมคะทักไลน์นะคะ ก็บอกทำลายต้องเลยคิดหนักแล้วป่านเนี้ย ใช้มานานจะให้มาทำลายซะตอนเนี้ยจะสั่งของซะหน่อยบอกให้ทำลาย นี่ก็สอนแม่บางที่เสือน่ะ ไปทำลายได้ไงแม่ต้องบอกว่า
สร้างลายสร้างลายสร้างลายขึ้นมา
เบอร์นี้มีไลน์อ่า เบอร์นี้มีไลน์ไหมครับ
อย่าไปทำลายนะ
นี่หกศูนย์เก้าให้เนี่ยราคาหกศูนย์เก้าเนี่ย หมดแล้วจ้า
ขากล้องผู้ใดวะคือบังพ่อใหญ่พล
ยางระเบิด
<laughs> ขากล้องผู้ใด
ทำไม รถพลิกหลายตลบแล้วไปจับไม้แป้นกัน
เป็นชั่วห้าวินาที
ไปคิดไม้เขามั้ง ปวดเขาก็รถคันเดียวแล้ว รถเก่าแล้วสภาพยาง
เพราะเขาเห็นเหมือนแม่แม่แอนแดนไกล
อากาศร้อนยางระเบิด
คุณต้องลองไงเพราะแม่
คุยบอกเอา
อ้วนเลยตั้งแต่ตอนนี้เป็นคุณพ่ออ้วนเลยนะเนี่ย
จะมาตั้งนานแล้ว จะมาคุยกับแม่นกตั้งนานแล้ว
ว่าตอนเปิดช่องที่ยังใช้อีเมลไม่ได้ก็ต้องพี่เหน่งคนเดียวแล้วพอเราเกรงใจกับพี่เหน่งยังอยู่ในบ้านอยู่คนว่า
ไม่เป็นไรทำได้แล้ว
ทำได้แล้วเอา เอาว่าเอา
อันอันคอยว่าสิไปหาไอ้หมอหมออยู่ไหม
ว่าอย่าง
เอฟ ซี ไม่ได้ เอฟ ซี ถามหาของกับพวกหูเราไปใส่ป้าแตนมาสั่นว่าบอกกันว่าสิไปหาหมอหมอแบบน้ำหาเจ้าอยู่
เขาซื้อเลขสามตัวแล้วซื้อมึงนู่นน่ะ
ผมซื้อแล้ว
โอ้ยก็คิดตัวเดียวใส่มันก็ได้
<laughs> ผมบอกให้เจ้าซื้อนะผมตัวมือนั่นนะ ผมก็บอกว่าเด้ทะเบียนรถทะเบียนรถเนี่ย
เนี่ยเพราะมันดวงดี
ผมก็บอกก็ได้ทะเบียนรถทะเบียนรถ
เพราะมันพูดแต่ดวงดีนะเขาบอก
เออเจ้ากับวันพุธได้ล่ะ
เออก็ว่าเท่ากัน เสกก็เท่าอยู่
น้องอันนี้อันนี้บ่ได้ว่าเด้อ มือมือว่านฝันจังซี่ล่ะน้องอ้อน้องอ้อน้องอ้อ ถ่ายรูปกับพ่อใหญ่พล น้องอ้อไอ้สู้ๆสิน้องอ้อยกสิยกสิไม่ใช่ลูกต้องยกแบบนี้ ต้องคอยยกแบบนี้นะ จังซี่น้องอ้อยกสิเด้
มันจะไม่ออกเด็กใหญ่บอก
จักบ่รู้กัน
ตามนี้
คือถ่ายรูปกับไอ้ถ่ายรูปกับไอ้
เจ็ดสองหนึ่งตามเลย
คือยังถ่ายรูปบะต้นอ้อที่ไปถ่ายรูปกับพ่อใหญ่พลก็เลยบอกว่าน้องอ้อยกไอ้มือสู้ๆดีนี่น้องอ้อยกจังซี่ ผมเลยบอกว่าต้องอย่างนี้ลูกมันคอยยกแบบนี้ฝันฝันได้ฝัน
ยกของจริง ยกอย่างนี้บอก
ไม่น้องเขายกแบบนี้
นี้
มันไม่ใช่แบบนี้นะมันแบบนี้
แตกต่างกันมองได้ว่าหันหน้าหันหลัง
ไม่ แบบนี้มันไม่เหมือนนะแต่มันไม่ได้ยกแบบนี้
โอ้ย
แบบนี้แล้วก็มายกแบบนี้
เออจัดไป มันมาพัดหยังวะเนี่ยวะ
นี่แหละบอสคุยเรื่องนี่มาคุยเรื่องเลขอยู่ไปก็จะว่าอันเจ้าหายไปใส่มา ข่อยกำลังจะไปหาหมอหมออยู่ เออให้เขาเจะดูหมอแล้วป้าแตนหายโอ้ยนอนเบิดมือ โคตรโพ ฮะเจ้าหายไปใส่มา
ฮะ
เจ้าหายไปใส่มา
โอ้ยมันอยู่ในห้องแล้วจะไปใส่
โอ้นอน
กันไล่สดให้พ่อเบิ่งบอก
โอ้ใครอยู่ข่อยว่าเตียนหาหมอหมอมันเราหาเอฟซีก็ถามหาว่ะ
ไอ้สิออกหยังเลขก็ได้เนาะ
ตัวเก้าตัวเก้า
คนดวงดีซื้ออย่างไรก็ถือ
หนึ่งสอง กันยังบอกกันแล้วหันดีหนึ่งสองหนึ่งสอง ทะเบียนรถคือเก่า
แต่ก็ว่ายังบ่มี
บ่มีบ่
บ่มีก็บ่เอา
บ่มีครับบ่มีบ่เอาตัว เออ
แม่ค้าก็หมดความหวังเลยนะ
บ่มีเลยครับ
แม่ค้าก็หมดความหวัง
อืม
อ่ะน้องต้นอ้อบอกว่าแบบนี้ แบบนี้ อ่ะให้แล้ว บอกไม่กันเลย ถ้าเจอถ้าเจอกันอะไรถ้าเจอกัน ถ่ายโซฟาช่องเสือยังใหญ่กว่าช่องหนูอ่ะ
เออ
ว้าวเจ้าเอากูว่าเผาอ่ะ
ป้าตัวโอ้หันหน้าใส่แดดละนาขาวเปิ้นเปิ้น
ชอบกันว่าเผาบนนี้นะป้าเจ้าหอนกันดอก
เออ
รถกับพวกไปยักเพียสตาร์ทอยู่นี่ ใช่ละของพี่เจ้าน่ะ
เดี๋ยวอะไรยังกินบัตรอีกนี่
ฮะ อยากให้รถไปจังบ่าวสัตว์
โอ้
พริกอ่อนจะว่ามันคือเหลืองไปแล้ว
มันตากแดดเนาะ
มันขาดด้วยมันขาดน้ำ
พริกอ่อนจะบ่มีเลยแหละ อันนี้อ่อนสุดแล้วบ่นี่
อ้อนสุดเลยนี่นะ
ก็
โอ้ยอย่ามาบ่เผ็ดเด้
เฮ้ย โอ
อ้
โหแนวกินเพิ่น
เขาบ่ได้ว่าเขาว่าเอามาอ่อนๆยังบ่เผ็ด
บ่ นึกว่าบ่เผ็ด
แต่ว่าเอาอันแก่ๆมาจะก็หูรูปเท่านั้นเนาะ
อารถ
ป๊าดผู้ใดจกเขากินในวังกลาง
ขอบเขาเจ้าบ่นั่นเนาะ
อันว่าเว้านี่ยังได้เสียงออกไปจะมันเสียงรถดับแล้วนะ
ไปตัดเสียงรบกวนเอา
ก็กินข้าวแล้วนี่ก็กินข้าวอันมาหันนี่ก็จานนึงก็เก่ากับ
อันนี้คืออันอันที่หายไปนี่บ่ได้กินข้าวกินน้ำเลยแม่นบ่เออตายนะ
เออ แต่เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้นี่กินข้าวเกาหลีเมื่อกี้นี่
เออ นะครับผมนะอันนี้ที่หายไปผมเกือบไปไปหาหมอดูแล้วนะครับผมหาหมอหม้อแล้วก็เจ้าเบิ้งหม้อให้ว่าไม่ไม่ไม่ใช่แต่เราหายไปใส่ เด้อครับผมหายไปนี่ครับมือนี่มือที่สองครับว่าได้กินข้าวกินน้ำครับว่าจะได้กินในละ
กินปลาแดก
เอฟ ซี
กินปลาแดกตอน
เอาปลาแดกบ่ฮะ
ปลาแดก
เอาคนนึกว่าผสม
ผสมได้ปลาแดก
โอ
อันนี้อันนี้ปลาแดก้
ปลาแดก
โอ้ เอฟ ซี แก้ข่าวด้วยค่ะ
ฮะ
ปลาแดกค่ะบ่แม่นผสม
ขอยก็ขึ้นว่าผสมได้ที่แรก
เออเออเจ้ากินนั่นข่อย
ปลาแดก ป้านั่นแหละซื้อมา
เว้ยปลาแดก เว้ยปลาแดก
อุ้ย
พอกินบ่ได้เด้อนะ
จริงเจ้ากินอย่างนี้อร่อยนะ
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นสารละลายดังได้ป่ะผู้ใดกินปลาแดกหลายดังสิหายเด้
สร้างมาทางยาดอกได้ขวดหนึ่งลูกสองแล้ว
เออ
<laughs> ลูกสาว คุณลูกสาวกันมาแล้ว
กินข้าวมันไก่กับบอก
ต้องกินข้าวกินน้ำใช่ไหมเนี่ย
เออ กินข้าวยังลูก โอ้ย
หิวอากาศมันร้อน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมเมื่อวาน
จานมาส่งยังไม่มี
โอ้ลืมจาน โอ้จานเดียวกันน้ำพาผมมีจานเลยเถอะ
จริงๆไม่มี
โอ้บาทให้บาทหนึ่งมึงดูไม่มีจานมาทันวะ
มาหลายมันล่างหลายเลย
เอ็น
<laughs>
มาหลายมันล่างหลาย
เออ มีจานเดียวเบิดล้านไหมลูกสาวคอยเอาไปจ้อยไหมป้า
สาวคิด
เจ้าขึ้นเบิง
หอมแดงหอมแดง
โอ้ยสวยจังเลยสาวอ้อ
เอาหอมแดงมาอีกเนี่ย
<laughs>
อ่ะหอมแดงหอมแดง
ย่า
โอ
หอมแดงไม่สอ้งสามหัวไหมไม่เหี่ยวแล้ว
เอาหอมแดงมาแน่สองหัวสามหัวน่ะ
ปาด สุดหูอ่ะ ออกสองหูเลย
กัดพริกฮะกัดพริก
สุดยอดพี่ปัญญาซีเก็บมาบอกเก็บอ่อนๆ
โอ้โหเลย
เก็บแม่มันเหลืองแล้ว
บอกเก็บมาตอน
ไม่พูดถึงว่ากินกินต้องมีพริกอ่ะ
เก็บแม่มันเหลืองแล้วอ่ะ
ต้องมีพริกนะแต่ก่อนยังไม่ได้กินกิน
โคตรพูดแม่เนี่ย
ของใครอ่ะ
ก็กินกินแบบนี้ต้องกัดพริกด้วย
ขาดแคลน
อืม
ของใครอ่ะ
หอมแดงด้วยอืม
เขาอ่ะ
อยากถือจะให้ใคร
โอ้ ลืม
โอ้ย
เอาลืมนะทำให้น้องโอมแล้วลืมเดินมาทางนี้
ย่างมาวางไว้โต๊ะเสยเมียนี่
ขึ้นลง
แล้วอาการหนักอ่ะ
อ๋อเมื่อวานทำให้กินอร่อยค่ะ
กินเบิดบุญแล้วบ่นั่ง
แต่ป้าไม่ได้กินนะข้าวเมื่อวานนี่นะ
ต้นอ้อยกินหมูทอดกระเทียมเบิดได้เมื่อวานนี่
เมนูหมูทอดกระเทียม
มันต้นอ้อแบบชอบไอ้ ทอดแบบ
แห้ง
แห้งๆเออทอดกระเทียมแห้งๆ แล้วน่าก็นั่งกิน
ๆอืม
เบิด
แม่น้องไม่ได้กินข้าวลืมไปอิ่มแล้วเนี่ย
มีลำบ้าวันเนี้ย มีลำกี่งานนะ ป้าแอนนะ
อืม
เออมีงานป้าแอนงานหนึ่ง แล้วก็มีงานของใครอีกงานหนึ่ง
พี่
พี่รอมอีกงานหนึ่งเออ
เออเป็นสอง
สองงาน
สองสองงานคือกัน
มันก็มาได้ไงซุกเลยเนี่ย
งานสุกงานสุก
ไม่พอดีให้ให้เขาลำป้า ใส่ชื่อเขาไปด้วย
เพราะว่าตอนนี้พ่อร้อนเงิน
พอดีต้นอ้อจะได้มีมีตังไปโรงเรียน
แต่โชคดีอยู่เนี่ย
พ่อพ่อร้อนเงินน่ะลูกลำเยอะๆแบ่งกันคนละครึ่งกับพ่อนะลูกนะ
เชื่อพ่อนะ
เอาเลย
เชื่อพ่อนะ
ไปไปไหว้ย่าย่าเดี๋ยวไปลูก
มันว่ามันขาผม
ไปไปไหว้แล้วเหรอ
เออ
เอาไว้ก่อนพ่อแล้วเหรอ
เชื่อเชื่อเชื่ออยู่บ่
อู้หู
บ่
ไปสนใจมั้ยล่ะ
เราเอาอยู่แต่ว่าเราหา
อ๋อย่านกไปโดมก่อนอืม
แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่าเราขาบ
ขามเล่า ขามโค้ง
กะยาข่อยก็กินน้ำเหล้าคือเก่าล่ะข่อยอยากกินหยังข่อยก็สั่งเอา
ขามโค้ง
อืม
ห้าพิษตัวเดียวซื้อกันห้ามันแห้งเลย เสียดายก็บ่เอาหนึ่งก็เลยหา
เพิ่นเอาหาเด้เพิ่นบ่เอาหนึ่งนำเฮา <laughs> ที่เหลือน่ะคือกันเบิดอะ
มันก็บอกร้านกาแฟมันก็เอามา มันบอกแต่มันบ่ได้ซื้อ แต่ให้มาเสียงดังเลยบาดนี้ พอพี่ก็เหี่ยวแล้ว สมคนเก็บ แม่สิเก็บไปเหี่ยวแล้วนั่นแหละ กัดก็บ่สดบ่ซื่น
แล้วมันเสียงดังแล้ว
ของย่าได้หั่นของย่า
มันน้ำอีกนะ
สี่สิบห้านาทีแล้วนี่
ได้หั่น
ที่สิบหาก็ตังความมันก็หลายแค่ที่เดียว
ต้องเพื่อนเนี่ย
มันงาสิ เอ้า
ขออนุญาตปิดช่องไว้แค่นี้นะครับ
อาสร้างว่า
เราบ่รู้เรื่องเลยหั่น
เราสาเขาไปลูกชายอยู่เพิ่นปิดเครื่องเล่า
เออไปปิดช่องวะ
นี่เราคุณไล่แล้ว
โอ้ย
ในฝ่าฝ่าน้ำกล่องก็ลืมหมดตั้งแต่ว่างจานไปใส่ มันลืม
มาอยู่ฝั่งนี้